ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าทานไขมันเพราะกลัวคอเลสเตอรอลจะสูงฟังคลิปนี้ หลายคนกังวลว่าทานไขมันเยอะๆเนี่ยจะอ้วนขึ้นไหม มีคนบอกว่าทานเยอะๆแล้วระวังไขมันในเลือดจะสูงนะ ระวังไปอุดตันในเส้นเลือดนะ จริงๆแล้วถ้าคุณทานในปริมาณที่มันเหมาะสม จะมีข้อดีคือไปช่วยเสริมสร้างร่างกายตั้งแต่สมอง ตา ผิวพรรณและอวัยวะภายในหลายส่วน ซึ่งมันมีประโยชน์ต่อคุณมากๆ ถ้าคุณเลือกเป็นก็จะทานได้อย่างสบายใจสุดๆ วันนี้ขอยกตัวอย่างอาหารที่มีไขมันดี สาม ตัวมาฝาก ข้อ หนึ่ง คืออะโวคาโด เขาพบว่าในอะโวคาโดเนี่ยมีกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นกรดสายสั้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ง่าย กรดตัวนี้มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายใช้ไขมันสะสมในช่องท้องเปลี่ยนออกมาเป็นพลังงานได้ง่ายขึ้น ข้อสอง ดาร์กช็อกโกแลต มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลย เมื่อไหร่ที่คุณทานช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าทานประจำวันละหนึ่งแท่งเล็กๆ เขาพบว่าช่วยลดความดันลงได้ระดับหนึ่ง และยังไปลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยเล็กน้อย จึงไปลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจในอนาคตได้นั่นเอง ข้อสาม ไข่ทั้งฟอง หลายคนกลัวไม่กล้าทานไข่ กลัวคอเลสเตอรอลจะขึ้นสูง เขาพบว่ามีเพียงแค่หนึ่งในสิบเท่านั้นที่จะทำให้ไขมันขึ้น เพราะเขามีพันธุกรรมบางอย่างที่ตอบสนองได้เร็วต่อไข่แดง แต่ถ้าใครก็ตามไม่มั่นใจให้คุณไปเจาะเลือดดูได้ แถมในไข่ยังมีสารโคลีนที่ไปช่วยบำรุงสมองและหัวใจของคุณด้วย มีวิตามินดีช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและบำรุงกระดูกของคุณด้วย หมอเฟิร์นอยากให้คุณทานไขมันอย่างสบายใจและปลอดภัย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคน